ทางผู้ว่าบุรีรัมย์นะครับชวนปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแนวพระราชดำริผู้นำต้องทำก่อนครับ นายปิยะปิจนำนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยเภสัชกรหญิงณัฐรดานะครับปิจนำประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดบุรีรัมย์รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ พัฒนาการจังหวัด พัฒนาการอำเภอ และกลุ่มโคกหนองนาโมเดล ร่วมกันทำกิจกรรม Kick Off ผู้นำต้องทำก่อน โดยร่วมกันปลูกผักสวนครัวนะครับ ปลูกผลไม้นะฮะ และแบ่งปันเมล็ดพันธุ์นะครับ ภายในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ชุมชนเข้มแข็งนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นจากผู้นำนะครับ ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติภายใต้กรอบแนวการคิดนะครับ การเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุขนะครับ เป็นการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนนะครับ ตลอดทั้งประชาชนทั่วไป ได้มีการปลูกผักสวนครัวที่ปลอดภัยไว้รับประทาน ลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ ให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และการที่หัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายนะครับ หรือผู้นำร่วมกันนะฮะปลูกผัก ขออภัยฮะ หรือผู้นำร่วมกันปลูกพืชผักสมุนไพรนะครับ และนำเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวนะครับ ไปเพาะปลูกในพื้นที่ของตนเอง จึงเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการต่อยอดและขยายผลให้ประชาชนได้รับรู้และปฏิบัติตามต่อไปครับ